ศรษฐกิจของไทยก็เป็นแบบนี้ ลดลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ ที่สองข้างทางเนี่ยนะครับ ก็ต้องเปิดเผยให้ชัดถ้าเป็นแบบเจรจาแบบที่พม่าและลาวเนี่ยนะครับ คนไทยก็จะส่งเสียง รัฐบาลก็เอาการส่งเสียงของคนไทยไปเจรจา ว่า1,000 กิโลสองข้างทางเนี่ยนะครับจะ1 กิโล2 กิโล3 กิโลหรือกี่กิโลก็แล้วแต่ ว่าใครไปยอมอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในแผ่นดินไทยแน่นอน เพราะคนไทยจะไม่ยอม รัฐก็จะได้เอาเหตุผลนี้ไปเจรจา ว่าเนี่ยนะครับ ที่ลาวกับพม่ามันมีปัญหาเนี่ยว่าหนักแล้วนะครับ ในไทยจะหนักกว่านั้นอีกถ้ามีกรณีเรื่องทำนองนี้ครับตอนนี้แฟร์ก่อนเพราะว่ายังไม่เห็น MOU จริงๆ หลักใหญ่ใจความนั้นก็คือว่า เราต้องการจะสื่อสารมายังรัฐบาล ว่าอะไร นะครับที่เกี่ยวข้องกระทบ กับผลประโยชน์ของคนไทยทั้งชาติ จงใช้ความเป็นคนไทยให้มีประโยชน์ และต้องรู้อย่างหนึ่งว่า คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างเขารักชาติบ้านเมือง และใช้ความเห็นต่างนี่แหละครับให้เป็นประโยชน์ แล้วรัฐเองเนี่ยนะครับก็จะเจรจาเรื่องราวต่างๆได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามองเนี่ยนะครับอย่างใช้ภูมิปัญญาเนี่ย โอ้แน่นอนที่สุดนะครับ รัฐบาลจะทำงานง่ายกว่าที่คิด แต่ว่าถ้ามองว่าความเห็นต่างเป็นศัตรูนะครับ รัฐบาลเองเนี่ยนะครับนอกจากเจรจายากแล้ว ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับขัดต่อความรู้สึกของประชาชนจะกลายเป็นอีกเรื่องเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องการพัฒนาประเทศ ไม่มีใครขัดขวาง ถ้ารัฐบาลคสช.ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองประชาชนได้ประโยชน์ ทำไปเถอะครับ ไม่มีใครอิจฉาอะไรแล้วครับ แต่ว่า เรื่องราวในอนาคตต่างๆที่ผมเคยยกเรื่องฝูงบินกริปเพน ที่มติชนเข้ามาลงว่าประเทศอะไรไปซื้อกริปเพนของสวีเดน ประเทศไหนเนี่ยนะครับซื้อราคาลำละเท่าไหร่ ปรากฏว่าไทยไปซื้อแพงกว่าทุกชาติ บางชาตินะครับเราแพงกว่าเขาเท่าตัวเนี่ย และชาติเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็ร่ำรวยกว่าประเทศไทยกันเสียด้วยซ้ำ เป็นงบผูกพันสองฝูงเนี่ยนะครับ10 ปี ลองดูสิครับว่า เราเป็นหนี้10 ปี กับความไม่เข้าท่านี่นะครับ ไปซื้อแพงกว่าเขาเท่าตัวเนี่ย คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสิ่งที่แสดงนะครับราคาเพิ่มมาอีกเท่าตัวนั้น ไอ้คนไปซื้อเนี่ยนะครับไม่ใช่เขาไม่รู้ แต่เพียงแต่ว่าเนี่ยครับทำไมต้องซื้อแพงกว่าเท่าตัว ผมเชื่อว่าใครกินข้าวก็หาคำตอบกันได้ แต่ว่า มันเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญนะ ว่ามันเคยเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมา ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อจัดงบผูกพันเนี่ยนะครับ รัฐบาลหลังจากนั้นมาก็ต้องไปใช้หนี้กันตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่นายกออกมาปรารภ ว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ก่อนหนี้เอาไว้เนี่ย ผมไม่ต้องการให้รัฐบาลหลังจากพลเอกประยุทธ์ มาบ่นว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ ก่อนหนี้เอาไว้ทำให้การพัฒนาอื่นๆยาก เพราะว่าหลังพลเอกประยุทธ์ก็จะมีรัฐบาลเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่า ใหญ่ในอดีตก็มาเล็กในปัจจุบัน ใหญ่ในปัจจุบันก็จะไปเล็กในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อท่านมองว่าอดีตรัฐบาล ท่านบอกว่าก่อนหนี้เอาไว้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านต้องปิดปากว่าที่รัฐบาลในอนาคต ด้วยการไม่ก่อหนี้ถ้าก่อหนี้ก็ความจำเป็นมีเหตุผล และคนในชาติมีความรู้สึกว่า นี่คือความจำเป็น ผมเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่าการพัฒนาในเรื่องราวต่างๆมากมายนั้น ประเทศไทยนั้น คิดเป็น แต่ว่าทำช้า ใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับหมดไปกับการทะเลาะ และก็ขัดขวางกันเอง เราคิดไกลเริ่มต้นเนี่ยนะครับความคิดเร็วกว่าใครก็ทั้งนั้นนะครับ แต่เราจะเสียเวลา กับเรื่องนี้นะครับไม่เป็นเรื่องกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คำว่าประสิทธิภาพ กับคำว่าโปร่งใสนี่ไปด้วยกัน ประสิทธิภาพนั้นแน่นอนที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องนี้นะครับ เวลา เรื่องของคุณภาพ บวกกับคำว่าโปร่งใสที่สามารถตรวจสอบได้ โดยไม่ต้องเยินเยอะใช้เวลากันนาน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำว่าประสิทธิภาพโปร่งใสนั้น เราไม่ค่อยได้เห็นกันว่า ไอ้สองอย่างนี้จะมีโอกาสได้มาพร้อมๆกัน เพราะโดยส่วนใหญ่นั้น บางคณะเนี่ยนะครับก็พยายามอธิบาย แต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นนะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับทำอะไรอย่างไร แต่ว่าผลลัพธ์นี่มันจะเป็นตัวอธิบาย เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ต้องเผื่อนะครับการเจรจากับประเทศอื่นๆของจีนด้วยนะ ถ้าดอกเบี้ยเขาถูกกว่านะครับที่ให้ประเทศไทย มันจะกลายเป็นอีกเรื่องนึง ผมเองก็แลเห็นสภาพการว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่สามารถทำให้ประเทศไทย ได้รับผลประโยชน์สูงสุด ก็ยังเนี่ยนะครับ จะต้องเจรจากันต่อไป และก็อย่าคิดว่า ถ้าตัวเองไม่ทำ และใครจะทำไม่เป็น ใครมาเป็นรัฐบาลเขาก็เจรจากันต่อ เพียงแต่ว่าการลงมือเนี่ยครับที่ผมบอกว่าให้รวดเร็วเนี่ยครับมีประสิทธิภาพและมีความโปร่งใสเนี่ย ก็อยู่ในเงื่อนระยะเวลา นะครับที่มันพอเหมาะพอควร ไม่ใช่รีบจนกระทั่งว่าประเทศไทยเสียเปรียบอย่างเนี้ย ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ รวดเร็วนะครับแต่ว่าไม่มีความโปร่งใส คนสงสัยกันทั้งเมือง และก็เป็นภาระนะครับของประเทศไทยในอนาคตมากมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นว่ากรณีรถไฟไทยจีนนั้น หรือรถไฟไทยญี่ปุ่น หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับประเทศอื่นๆโอกาสที่ดีก็คือว่า ในขณะที่มีการเจรจากับจีนนั้น และก็เจรจากับญี่ปุ่นควบคู่กันมาด้วย ต้องมีการกดดันใส่กันนะ ก็อย่าเพิ่งปิดการขายกันแต่ละส่วนเอาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ สายเหนือสายตะวันตกไปตะวันออกเนี่ย นะครับลองเสนอดอกเบี้ยมาที่ว่าจะอยู่ยังไง ถ้าดอกเบี้ยเขาราคาเนี่ยนะครับแบบเดิมที่เคยให้นะ ก็เท่ากับไปกดดันจีนเหมือนกัน เห็นไหมครับคือต้องเป็นแท็กติกเนี่ยนะครับที่จะใช้ประโยชน์ ให้เกิดขึ้นสูงสุดให้ได้ ผมเองก็แลเห็นว่า นะครับถ้าคนไทยเราเนี่ยนะครับ ได้ของที่ดี มีคุณภาพ และก็ ราคาถูก จะเป็นคุณูปการ ให้กับประเทศไทยในอนาคต เพราะมันจะอยู่นะครับกับประเทศนี้ กันไปอีกนานเท่านาน นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ผมเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่านะครับในช่วง 4-5 นาทีสุดท้ายนะ ต้องขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกท่าน นะครับทั้งโทรศัพท์ทั้งเดินทาง นะครับเข้ามาร่วมสวดอภิธรรมนะครับคุณแม่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา และก็ทราบนะครับว่า พี่น้องต่างจังหวัด ก็จะทยอยเดินทางมานะครับขอบคุณทุกนะครับกำลังใจที่มอบให้นะครับไม่ว่าจะมาส่วนพวงหรีดนะครับมากมายนะครับเอ่ยชื่อกันไม่หวาดไม่ไหว นะครับเพราะว่าทั้งหมดนั้น คือกำลังใจที่ เราก็มีความรู้สึกนะครับร่วมกัน พูดง่ายๆว่ามองหน้าก็รู้ใจกัน นะครับแล้วก็ทราบว่าพี่น้องก็จะทยอยกันมามากก็ตามลำดับชุดที่อยู่ก็จะเตรียมนะครับที่จะรับพี่น้อง นะครับในช่วง ของการจัดงาน จนกระทั่งเนี่ยนะครับไปถึงวันฌาปนกิจ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านกัน <coughs> อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเองก็คงใช้โอกาสนี้นะครับนั่งสนทนากับท่านทั้งหลาย นะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับแสดงความคิดเห็นทางการเมือง รูปแบบมองไกลครับ ก็ ความที่ว่าดึกกันหลายวันนั้น สภาพร่างกายก็ยังไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้คงบริหารจัดการชีวิตกันได้ถูกนะครับก็คงจะได้สนทนา กับท่านทั้งหลายกันอย่างครบถ้วน นะครับขอบคุณทุกโฆษณาในรายการ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่อง ข่าวบนโทรศัพท์มือถือพีทนิวนั้นนะครับซึ่งก็ท่านทั้งหลายก็สมัครมากกันตามลำดับ นะครับตัวเลขที่เป็นการสื่อสารระหว่างกันนั้น เป็นกำลังใจ นะครับแล้วก็หลังจากที่จัดงานนะครับฌาปนกิจเสร็จเราคงจะมาร่วมงานบุญนะครับสร้างศาลากันให้แล้วเสร็จ รวมกระทั่งเนี่ยนะครับเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเล็กๆนะครับให้กับบ้านเกิดนะครับแห่งนี้แต่ว่าเป็นงานบุญให้เป็นสมบัติของสาธารณะต่อไปนะครับก็ ทั้งหมดนั่นก็อย่างน้อยที่สุดนะครับเราก็ร่วมทำบุญร่วมกันนะครับในวันข้างหน้าหลังจากนี้เสร็จก็ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับพบกับมองไกลต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ